เดี๋ยวนี้นี่เงิน20 บาทเข้าร้านขายของชำได้ที่ไหนล่ะ
ทำไมอ่ะ
ออกมาแทบไม่ได้อะไรเลยอะกล้องวงจรปิดมันเยอะ
ที่แกเป็นพี่บิ๊กนี่
เอาใหม่งวดหน้ากูหวังว่าคงต้องเข้ากัน สวัสดีครับ
เอาใหม่ค่ะบอกกระโผเขาบอกบอสเขาว่าน้านายหามา
รูปร่าง ทำไมอะ รูปร่างเหมือนอึ่งกิมอิ่มเลยอะ
แหม มึงก็เหมือนเบาหวานเหมือนกันละค่ะ
แม่คุณหญิงหน่อยจะรับตัวบุญนำไม่ได้
ไอ้บุญนำไอ้กระจอก
คุณแม่คะ
เดี๋ยว
แม่แล้วแม่คะ แม่จะบอก
เดี๋ยวนะ เขาเตรียม พร้อมเตรียมการบ้านมาหน้าดูไอ้ฉันไม่ได้ห่วงอะไรเขาเลยเมื่อกี้ขึ้นมาเซ
ผมหงายท้องหงายไส้ไปยุ่งเลยทำไมอ่ะ
โอ้โห กลัวหงายท้องมากเมื่อกี้ขึ้นบันไดไปเซใหญ่เลย
เนี่ยไอ้บุญนำ
คุณนาย
มึงจะทำอะไรมึงเป็นแค่เด็กวัดเด็กวายากจนเข็นใจ มึงอย่ามาลบหลู่เกียรติป้ายสะพายของกูนี่สายสะพาย
ใส่สะพาย
สายสะพาย
สายสะพายว่าอะไร
เขียนว่าอะไร
ผู้ยิ่งใหญ่ท่านผู้ชมแฟนคลับเขาให้กูมา
ถูก
อันนี้นางงามเหรอเนี่ยแม่
คุณแม่แห่งชาติ
อ๋อคุณแม่แห่งชาติโอ้ยดีดีดีอันนี้แบบคุณแม่คนนี้แบบที่พี่ต้อมพูดให้ผมฟังบ่อยๆ
ใช่ ใช่
คุณแม่แห่งชาติแต่ตัวชั่วมันหลุดไป
อ๋อ
ก็เหลือแค่นี้
ไม่เอา ถูกแล้ว
ใครจะเป็นชาติชั่วเหรอแม่ไม่มีเราเป็นแม่ดีเด่นรักลูกไงพี่ต้อมพูดให้ฟังเสมอแหละโอ้ยมีแม่คนนี้ดีไว้อมตังกูทุกวันเลย วันละ500 1,000ใช่ไหมแม่
รู้ได้ไงวะ
เขาบอกให้ฟังว่าแม่ไปอมเขาทำไมอ่ะ
กูสาปิด
ปิด
มีอะไรกูให้
เฮ้ยพี่ผมว่าพี่ต้องได้พ่อใหม่แล้วล่ะ
ทำไม
น่าจะเป็นผมแล้วแหละดูทรงแล้ว
ไอ้ทะลึ่ง
คุณแม่คะคุณแม่ใจเย็นๆก่อนนะคะ
แม่
ไม่ได้
คุณหญิง
นวาสนาให้อย่างนี้ได้ยังไงแม่ถึงลูกของคุณหญิงหน่อย เห็นตาตั้งที่บ่าของแม่มั่งลูก แม่จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ที่เองมาคบเด็กวัดที่มันไม่มีจะกิน
ถึงเขาจะจน
ไม่มีหัวนอนปลายเท้าคนอย่างมันนะแม่รู้กำพืชมันดีกำพืชมันสองคนพี่น้องนะทำมาหายัดหากันตั้งแต่เด็กๆเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่กันตั้ง5-6 ขวบ
ทำไมมึงช่วยอย่างนี้วะเพื่อน
อย่าให้กระทิแสบเลยโอ้โหไอ้กระตันยู
เจ็บไหม
เจ็บ
ไหม
แม่ด่ามันเลยแม่ด่า
แสบ
ก็เจ็บแทน
แล้วเสือกมาบอกกูด้วยว่าแม่ขาดทุนแล้วนะไอ้พวงมาลัยที่ป้าหน่อยซื้อไป 5,700 อ่ะเจ๊เอาไปนับ 7,500 กูว่าทำไมเงินในธนาคารกูหายไปหายไปหายไปกูอยู่ที่ลูกกูหมดเลยขาดทุนทุกงาน
เอา
แม่ยกตัวจริงอยู่นี่เอง
นี่ลูกหรือโจรเนี่ย
ไปกลับบ้านนี่
คุณแม่คะจ้ะแม่
อีเหลือง
อะไรนะแม่ฉันชื่ออะไรนะ
มึงชื่ออะไรล่ะ
อีเหลือ
มึงชื่ออะไร
ฉันชื่อจิ๋มจ้ะแม่จิ๋มของแม่จ้ะ
โอ้
จิ๋มของแม่เบน
จิมใครจิมมันสิลูก
นี่ถ้าเกิดของแม่ไม่งอมแล้วยังไงวะนะ
เฮ้ยหมายถึงชื่อ
ไป
ก็ได้ชื่อไง
เอาไปไปไป
ไป เดี๋ยวเธอเห็นดีกัน
ไปก่อนค่ะคุณหนู
ไป
ไปค่ะคุณหนู
มึงมันเต่าตีนเตี้ย อย่าต่อตีนให้สูง ลูกกูเป็นนกยุงอย่าจ้องหองมาจ้องหน้า มันไม่ได้คู่ควรกันเลย
คุณแม่
ถ้าบ้านมึงไม่มีเงินซื้อกระจกกรุณาไปก้มหน้าลงในตุ่มน้ำดูเงาหัวตัวเองซะบ้าง
คุณแม่ แต่ว่า
ห้ามเด็ดขาดต่อไปนี้ถ้ากูเห็นมึงมาข้องแวะอนุสาวาสนา กูจะให้ลูกน้องกูยิงมึงทั้งสองคนให้ตายเหมือนหมา
แม่
ตบด้วยคนหล่อ
ตบด้วยคนหล่อด้วยโอ้แม่ เล่นดีอย่างนี้ค่าตัว 5,000 แน่เลยนะแม่
เรามันจน
โชคไม่เข้าข้างเราแล้วว่ะ
คนรวยงดงาม อารามด้วยเงิน คนจน งกเงินเงางง
คนมันรักกันนะ
ไร ผลปราณีไรพี่น้อง คนเขาจึงมองดูหมิ่น ดอกดินต่ำกว่า ดอกฟ้าสูงไกล ดอกดินไม่กล้าไป ดอกฟ้า ดอกดินแล้วก็ต้องอยู่ คู่ดอกหญ้า ดอกฟ้า ผมไม่กล้าดมกลิ่น มองฟ้าที่ไร หัวใจแทบลอยเพราะข้าเรา มันด้อยเพียงดิน
บุญนำในฐานะที่กูเป็นเพื่อนมึงนะ มึงต้องหางานการทำโอ้ไม่ต้องร้องโอ้ อย่างน้อยก็มีกูอยู่เป็นเพื่อน
ผมเถอะ
หางานทำเถอะเพื่อน